สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ผมนะครับ CPU นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนไม่ได้มาสอนเราจะมารีวิวนะครับ ทางด้านของ option ใหม่ของ Xenon V1 นะครับ ซึ่งก็คือ มัน Auto Farm Bounty นะครับ Bounty ก็คือค่าหัวนะครับ เป็น auto ราคาหัวนะครับผม วิธีการแรกคือเข้าที่คอร์ด Xenon มานะครับ แล้วก็เราต้องมี key Xenon นะครับ ก็คือ key Xenon ก็ไปดูช่องXenon เลยนะครับ เขียนไว้ว่าใน YouTube ว่า Xenon สอนซื้อนะครับ ก็เราก็ต้องมี key Xenon นะครับ key Xenon ก็คือการได้จากการซื้อนะครับ เป็น 120 บาทนะครับ 120 บาทก็ไปซื้อในเว็บมานะครับ นี่ทำแบบนี้นะครับ แต่เดี๋ยวผมนี่มันจะมีconfig ไม่ใช่ config share นะครับ เพราะว่า config share มันจะเป็นคนปกติเขามาทำกันแต่เป็นแอดมินนะครับ เป็นส่วนของแอดมินที่มาทำให้นะครับ Auto Bounty Hunt Hop นะครับ ก็คือการอะไรวะ การย้ายเซิร์ฟนะครับ อันนี้เป็นเรื่องอาวุธนะครับ ก็คัดลอกมาเลยนะครับ คัดลอกมาอย่างนี้ ก็คือตอนนี้ผมใช้ Snap X ใช่ไหมล่ะ ทุกคนก็ต้องมีตัวรันนะครับ มันจะมีชื่อไฟล์นะมันx ตอนนะครับ ตอนนี้ดิสหายไปแล้วนะครับ ผมก็จะมาสอนโหลดใหม่อยู่ แต่มันก็หายไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ทุกตัวรันนั่นจะมีอยู่นะครับ อันเนี้ยนะนี่มันเป็นชื่อไฟล์ auto exec นะ เข้าไปเลยนะครับ นี่ก็ใส่ข้อความใหม่นะครับ ก็คืออะไรนะ ก็คือเดี๋ยวนึง เดี๋ยวผมจะทำการลบไปเลยนะครับ ลบดีกว่าเอาผมจะให้ดูแล้วกันนะ เขียนนี้ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะสำหรับใครที่แบบไหนก็แบบนั้นนะ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นตัวต้นให้เลยนะครับแล้วก็ไปเอาที่เมนเอาเองนะครับ เมนมันตรงเมนเนี่ยมันจะมี Discord Xenon บวกกับอันนี้นะครับ ก็คืออันนี้ก็คือ key q โอเค ผมทำงี้เลยนะ ทำไงเดียว weapon u เอ้าเขียนไงวะ เดี๋ยวเอาอีชาโอ้ระเบิดไปแล้ว โอเค เขียนงี้ ผมจะกด copy มานะครับ ไม่ต้องบันทึก โอเคเดี๋ยวผมจะทำไงดีเนี่ยนี่คือเอาสดเลยนะ X not x x โอเคอันนี้อย่างนี้ไปนะเดี๋ยวก็ ใต้คลิปก็มีแหละเนาะ นะครับก็ตรงนี้เลยนะก็คือเราทำอย่างนี้นะครับเราสร้างเอกสารข้อความใหม่ไว้ที่ auto exec นะครับแล้วทำการสร้างเอกสารข้อความใหม่ใส่ตามผมไปเลยนะแต่ว่า เอาคีย์ผมมานะ อย่านะมันไม่น่าจะมีหรอก คือตรงเนี้ยคือผมอาจจะเอารูปอะไรมาปิดก็ได้นะครับถ้าผมเอารูปมาปิดเนี่ยก็คือผมคิดว่าผม ไม่ค่อยได้นะครับก็คือถ้ารูปมาปิดเนี่ยมันก็อยู่ใต้คลิปนะครับไปเอามาเองเลยเนาะ โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือเราก็มีแล้วเนาะ แล้วก็คัดลอกมาไว้ตรงนี้นะครับมาไว้ตรงสคริปต์ตรงนี้นะครับ คัดลอกมาบวกบวกตรงนี้เลยนะแล้วก็มาใส่เลย ยังไงต่อนะครับเข้าเกมเลยนะครับ ซึ่งก็ วิธีการต่อไปก็เดี๋ยว เข้าเกมเลย แล้วก็ผมก็ปิดดิสไปเลยนะครับเพราะว่าดิสไม่จำเป็นแล้วนะครับต่อไปขั้นตอนต่อไปเนี่ยดิสไม่จำเป็นแล้วนะ ส่วนอันนี้ก็ทำการ attack ไปเลยนะไม่ต้องรอเกมเข้านานมากมาย นะครับ หลังจากการที่เรากดอันนี้นะครับเป็น เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ Bounty Hunt Hop นะครับ Bounty Hunt Hop คืออะไรนะเดี๋ยวก็จะขอลดเสียงกัน เกมโคตรกังเชื่อเสียงโคตรดัง Bounty Hunt Hop คืออะไรก็คือถ้าหากเราเปิดเป็น True ถ้าเราจะใส่เป็น false ก็ใส่ได้นะครับ แต่แนะนำให้เปิดเป็น True เถอะเพราะว่ามันจะแยกเซิร์ฟนะครับหลังจากที่ฆ่าคนหมดเซิร์ฟแล้วนะครับ นี่ครับ Blox Fruits ก็ยังจะตายนะครับเอกออมนะครับก็ดราม่าให้ พวกเรานะครับทำให้ บันไลเลยนั่นแหละ เอาล่ะ อันนี้ก็คือ weapon นะครับ อันนี้เป็น fast attack ก็คือโจมตีเร็วมากเดี๋ยวผมจะให้ดูเลยว่าโจมตีเร็วแค่ไหนนะครับ นี่นะครับผมไม่ได้ออกระหว่างเซิร์ฟนะมันออกเองนะครับ ใครไม่รอให้ save อะไรยังไงมันจะออกให้เลยนะ นี่นะครับ นี่นะครับเอ็กนอน เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูแค่นิดเดียวนะครับเพราะว่า ผมคิดว่าไม่สมควรที่จะโชว์เยอะมากนะครับ นี่นะครับทุกคนนะนี่มันจะเปิดเองเลยนะครับไอ้ตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งแล้วเพราะเรากดทูอัตโนมัติไว้อยู่แล้วนะ นี่ครับเรานี้เลยเนาะนี่มันก็จะอัตโนมัติเลยนะครับ คือจะว้าไปเลยนะครับมันก็ทำการจัดการแบบนี้เลยนะครับ คือทุกคนในเซิร์ฟคือตายหมด แล้วผมรับประกันได้เลยนะครับว่าอันนี้เราจะไม่โดนแบนนะครับแต่มันจะร้องกันเลยนะครับ ลูกกะหรี่ไม่เคยเห็นกูรอดกว่าเพื่อนกันเขาก็ตึง คืออันเนี้ยไปดูเลยนะครับ มีเชี่ยโปรอีกแล้วไม่เล่นแม่ง ผมก็ตัดไปที่ไฮไลท์เลยแล้วกันเนาะ เพราะผมรู้สึกว่าตอนนี้ก็น่าจะ ได้แล้วนะครับ ตัดไปที่ไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์ของคลิปนี้นะครับก็คือการล่าค่าหัวโชว์นะครับ โดยการใช้เจ้านี้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวมาหนึ่ง มือกูเป็นไรเนี่ย เอ้ามือกู มันไม่ไปเฮ้ย โอเคครับวาร์ปของจริงนะ ก็ผมจะบอกว่านะครับยังไงพวกท่านนะครับว่าการเล่นโปรเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ แต่การซื้อ Robux โดยการซื้อผ่านเว็บเนี่ยมันก็เป็นสิ่งไม่ดีนะครับมันคือการผิดกฎ Robux นะครับ เป็นการผิดกฎ Roblox นะครับ แล้วก็ การซื้อขาย ID เนี่ยที่พวกคุณทำกันอยู่เนี่ยก็ผิดกฎ Robux นะครับ ก็อย่าบอกว่าเป็นโปรเป็นสิ่งที่ผิดกฎนะครับ พวกคุณก็ผิดกฎนะครับ พวกคุณเคยผิดกฎมาก่อนนะครับ ก็ สวัสดีก็สวัสดีครับบ๊ายบาย